สวัสดีค่ะ พวกเราทีม 17 จะมานำเสนอโปรเจกต์ 10 เรื่องกิจกรรมการเรียนรู้นิทรรศการรัฐประศาสนศาสตร์ มีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ คนที่ 1 นางสาวกิติยานี ศรีทองกุล ฝึกงานที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่นครปฐม คนที่ 2 ดิฉันนางสาวชาลิสา รัตนปัญญา ฝึกงานที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่นครปฐม คนที่ 3 นายธนภัท ธนาดุลเปรมเดช ฝึกงานที่ศูนย์ราชการจังหวัดนครปฐม และคนที่ 4 นางสาว Piyada Siphu-khiao ฝึกงานที่สำนักงานเทศบาลเมืองนครปฐม กลุ่มของพวกเราขอยกตัวอย่างโปรเจกต์ 5 ของนางสาวกิติยานี ศรีทองกุล ฝึกงานที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่นครปฐม วัฒนธรรมองค์กร พี่น้องมีความเคารพต่อกัน ชักชวนกันทำกิจกรรมร่วมกัน สภาพแวดล้อมภายนอก มีต้นไม้รอบๆอาคาร อากาศเย็นสบายร่มรื่น มีหอพักสำหรับพนักงานอยู่ด้านหลังตึกสำนักงาน สภาพแวดล้อมภายใน มีการจัดโต๊ะที่นั่งเป็นสัดส่วนตามฝ่ายแผนกอย่างเป็นระเบียบชัดเจน รวมทั้งหมด 4 ฝ่าย ปัญหาคือไม่ทราบการแบ่งแยกประเภทแฟ้มเอกสารของผู้เช่า เมื่อจะต้องเข้าไปจัดเก็บหรือค้นหาในห้องเอกสาร วิธีการแก้ปัญหา สอบถามพี่เลี้ยงและจดบันทึกไว้เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานครั้งต่อไป และจะทำให้การทำงานรวดเร็วขึ้น ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ถ่ายเอกสาร เดินเอกสารให้ฝ่ายต่างๆ ค้นหาและจัดเก็บแฟ้มเอกสารของผู้เช่า เปลี่ยนแฟ้มเอกสารและเขียนปกแฟ้มใหม่และอื่นๆ ประเด็นใฝ่รู้ อยากทราบการค้นหาสมุดผู้เช่าอย่างถูกวิธี และถูกประเภทของตัวผู้เช่า เพื่อที่จะได้นำสมุดให้ผู้เช่าเซ็นรับ หรือนำกลับบ้านได้ถูกต้องตามประเภทของการเช่า และขอยกตัวอย่างโปรเจกต์ 6 ของนางสาว Piyada Siphu-khiao ฝึกงานที่สำนักงานเทศบาลเมืองนครปฐม สำนักงานปลัดฝ่ายธุรการ เรื่องขั้นตอนการลงทะเบียนรับหนังสือราชการภายนอก แบบเดิมคือ เจ้าหน้าที่ธุรการรับหนังสือ และส่งต่อให้หัวหน้าสำนักปลัดตรวจสอบเอกสาร และส่งต่อให้ปลัดเทศบาลคัดแยกฝ่ายกอง และพิจารณาสั่งการ และส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ธุรการลงทะเบียนหนังสือรับเรื่อง และส่งต่อให้ฝ่ายกองที่เกี่ยวข้องส่งหนังสือ และเสนอแฟ้มหนังสือราชการกับนายกเทศมนตรี แบบใหม่คือเจ้าหน้าที่ธุรการทำหน้าที่รับหนังสือ และส่งต่อให้หัวหน้าสำนักปลัดตรวจสอบเอกสารและคัดแยกฝ่ายกอง และส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ธุรการลงทะเบียนหนังสือรับเรื่อง และส่งต่อให้ปลัดเทศบาลพิจารณาสั่งการ และส่งต่อให้ฝ่ายกองที่เกี่ยวข้องส่งหนังสือ และเสนอแฟ้มหนังสือราชการแก่นายกเทศมนตรี กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ